ทุกคนนะครับต้องบอกว่ารถยนต์ที่เป็นแบบเครื่องยนต์สันดาปแท้ๆกับเกียร์กระปุกเนี่ยหายากมากๆนะครับในปัจจุบันนี้นะครับแต่ว่าเรากลับมาอยู่กับอีกหนึ่งรถยนต์นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจมากๆนะครับ Civic Type R นะครับ Type R เนี่ยจริงๆเป็นต้องข้าวความก่อนว่ารถคันนี้นะครับมีประวัติมานานมากๆเลยนะครับตั้งแต่ Civic Generation ที่ 6 นะครับหรือว่าภายใต้ชื่อ EK9 นะครับตัวนั้นนะเมื่อก่อนยังเป็นโรงงานที่ผลิตอยู่ข้างสนามแข่งซูซูกะอยู่เลยนะครับที่เมืองที่ญี่ปุ่นนะครับแต่มาครั้งนี้นะครับ FL5 Generation ที่ 11 ของ Civic ต้องบอกว่าคันนี้เป็น Type R รุ่นล่าสุดและรุ่นสุดท้ายที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปดิบๆ แท้ๆ แบบนี้พร้อมกับเกียร์กระปุกด้วยนะครับ FL5 คันนี้นะครับผลิตที่เมืองไซตามะครับซึ่งนำเข้ามาจากญี่ปุ่นทั้งคันเลยนะครับนำมาให้เห็นวันนี้นะครับเป็น Civic Type R Generation 11 แบบนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าน่าสนใจขนาดไหนครับสำหรับ FL5 คันนี้ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับรหัส K20 C1 นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แทบจะเหมือนกันเด๊ะเลยกับ FK8 ตัวก่อนหน้านี้หรือว่า Generation ที่ 10 ของ Civic นะครับมาครั้งนี้นะครับมีการปรับจูนเล็กน้อยนะเปลี่ยนพวกเทอร์โบใหม่เปลี่ยนหัวสูบใหม่แล้วก็ด้านในเครื่องเนี่ยก็มีการปรับอะไรเล็กน้อยๆนะครับเพื่อทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้เพิ่มแรงม้านิดนึงแล้วก็เพิ่มแรงบิดขึ้นมานิดนึงนะครับเป็น 320 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะครับขับเคลื่อนไปที่ล้อหน้าผ่านเกียร์ 6 สปีด manual นะครับซึ่งเป็นเกียร์ตัวเดียวกันกับ FK8 นั่นแหละนะครับเป็นเกียร์ที่ใช้งานต้องบอกว่าขับสนุกนะครับเพราะว่าเป็นเกียร์แบบ short shift นะเปลี่ยนได้ค่อนข้างเร็วนะครับเนี่ยใครเห็น Type R ต้องเห็นว่า มันแน่นจริงๆนะครับใต้ฝากระโปรงเนี่ย 2.0 ลิตร 4 สูบเทอร์โบ VTEC ด้วยนะครับถ้าเหยียบจากรอบ 4,000 ขึ้นไปเนี่ย รถเนี่ยถือว่าแทบจะบินได้เลยนะครับสำหรับ Civic Type R ตัวนี้ครับ กระจังหน้าของ FL5 เนี่ยต้องบอกว่าก็มีดีไซน์คล้ายๆกับ Generation ที่ 11 ของ Civic ตัวปกตินะครับแต่ว่าอย่างแรกที่เห็นได้นะครับก็คือความกว้างของหน้ารถเนี่ยมีการทำให้รถมันกว้างมากขึ้นนะครับตีโป่งล้อหน้าคู่เลยเพราะว่ารถคันนี้เป็นแบบระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับก็เลยต้องมี traction ล้อหน้าที่มากขึ้นนะครับมีการเพิ่มไซส์ยางให้หนาขึ้นนะครับเพื่อทำให้คันนี้มี grip มากที่สุดนะครับแต่ว่าคันนี้ต้องบอกว่าเป็นสูตรปกติของ Honda Civic Type R นะครับขับที่ล้อหน้าเกียร์กระปุกแล้วก็เครื่องยนต์แรงๆเนี่ยคันนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆครับสำหรับ Civic Type R ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับกระจังหน้าดีไซน์เป็นของ Type R โดยเฉพาะนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Honda สีแดงตามฉบับของ Honda Type R นะครับโลโก้ Type R ด้านข้างนี่นะครับ Type เป็นสีลมดำหน่อยๆแล้วก็เป็นตัว R นะครับสีแดงเลยนะครับไฟหน้าก็ดีไซน์คล้ายๆกับ Civic ตัวธรรมดาแหละนะครับเป็นระบบ LED Adaptive ธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับด้านล่างก็เป็นช่องลมใหญ่เบิ่มเลยต้องสูดอากาศเข้าไปด้านในเพราะเครื่องยนต์ตัวนี้ต้องใช้ความเย็นค่อนข้างเยอะหน่อยนะ radiator ก็ อินเตอร์คูลเลอร์ด้านในเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเครื่องยนต์ก็แน่นๆหน่อย 2.0 ลิตรนะครับบนกระโปรงหน้านะครับก็เป็นแบบ Air Scoop ตรงนี้ปล่อยอากาศร้อนออกมานะครับจากเครื่องยนต์ด้านในนะครับทำให้อากาศพลศาสตร์แล้วก็การ cool down เครื่องยนต์เนี่ยทำได้ดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับ ด้านข้างอ่ะก็มีพวกช่องลมอะไรต่างๆ มีมาให้นะครับ เพิ่มความสปอร์ตดีไซน์ของ Type R ด้านข้างนะครับ ถ้ามองจากมุมข้างๆจะเห็นว่ามันก็ดูเหมือน Civic Liftback Tailgate ธรรมดานะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันคือรุ่นพิเศษนะครับ ด้านหน้ามีการตีโป่งออกมานะครับ มีช่องลมด้านข้างปล่อยอากาศออกมานะครับ เพื่อทำให้ turbulence อะไรต่างๆ ในซุ้มล้อเนี่ยให้มันออกมาด้านข้าง แล้วก็เป็นระบายอากาศออกมาด้านหลังนะครับ ด้านข้างก็มีสเกิร์ตสปอร์ตสีดำนะครับ ยาวๆเลย แล้วก็มี flick back ตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อดึงอากาศขึ้นมาให้ข้ามล้อออกไปนะครับ จะได้ไม่ต้องโดนอากาศ turbulence นะครับ ยางคันนี้นะครับขนาด 265 30 R19 ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ เป็นแบบ ZR ด้วยนะครับ เพราะว่ายางเป็นระดับ performance นะครับ ให้ Michelin Pilot Sport 4S มาเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นยางที่ค่อนข้าง performance สูงนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่า sport ขับอะไรขนาดนั้นนะ เน้นการขับบนถนนได้ด้วยนะครับ ไม่ได้ขับบนสนามอย่างเดียว แต่ถ้าลงสนามเนี่ยยางก็ต้องบอกว่า performance ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะขับไปตรงไหน หรือว่าทางไหนนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับด้านข้างของ Civic ถ้าเห็นได้ปกติในบ้านเรา Civic จะมีเพียงแค่เป็นแบบซีดานขายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Type R เนี่ยเขามีผลิตเฉพาะรุ่น Liftback Tailgate ด้านหลังนี่มันจะทรงคล้ายๆ แบบเป็นหลังคาลาดสไตล์coupe ๆหน่อยนะครับ จริงๆ ในต่างประเทศเนี่ยจะมีทั้ง Civic ซีดานนะครับ แล้วก็เป็นแบบ Liftback Tailgate แบบนี้นะครับ แต่ว่าบ้านเรามีเพียงแค่ซีดานนะครับ มันก็เลยจะมีsilhouette ที่แตกต่างออกไปจากเจ้า Civic ธรรมดาในบ้านเราหน่อยนะครับ แต่ว่าจริงๆ มันก็เป็นดีไซน์ปกตินะครับที่ Civic ต่างประเทศเห็นกันชัดๆ เลย ต่อมาที่ด้านหลังของ Type R นะครับก็คือ Party Piece ของเจ้า Honda Civic Type R คันนี้เลยนะครับก็คือปีกด้านหลังเนี่ยเป็นไอคอนของ Type R มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อน FK8 นะครับมีปีกมาให้ในเจ้า Type R โดยเฉพาะนะครับอ่ะมาใน Type R Generation นี้ FL5 เนี่ยเป็นด้านหลังนะครับแบบ FL5 แบบ Liftback นะครับก็คือจะเป็นลาดลงมาแบบนี้นะครับก็เลยต้องติดสปอยเลอร์ไว้บนกระโปรงหลังแบบนี้นะครับสปอยเลอร์ขนาดใหญ่นะครับเป็นดีไซน์สีดำด้วยให้ความเท่นะครับดูแต่งๆนิดนึงนะแต่ว่าก็เป็นแบบ Factory Style Honda Civic Type R นะครับด้านหลังเป็น light bar ยาวๆนะครับโลโก้ Honda สีแดงเหมือนเดิมนะครับเหมือนด้านหน้าเลยแล้วก็เป็น Type R เขียนด้านข้างฝั่งขวาตรงนี้นะครับด้านล่างก็จะเป็นพวกสเกิร์ตสปอยเลอร์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็เป็นไอคอนนะครับของ Type R ก็คือท่อ 3 อันใหญ่ๆตรงกลางนี่นะครับท่อซ้ายขวาแล้วก็ท่อใหญ่ตรงกลางนะครับเป็นท่อ 3 อันนะครับให้ความเท่สไตล์สปอร์ตของ Type R นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับพอเวลาเราเปิดกระโปรงท้ายขึ้นมานะครับเป็นแบบ lift back tailgate นะครับจะเห็นว่ามันจะมีตัวคั่นนะครับของสปอยเลอร์นะครับเพราะเวลาขับไปเร็วๆเนี่ยเจ้าสปอยเลอร์เนี่ยมันต้องการ support นะครับเพราะว่ามันมีdownforce ที่เพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยต้อง support ด้วยแผ่นตัวนี้นะครับเพื่อทำให้มันกดลงไปกับแชสซีตัวรถแทนที่จะสปอยเลอร์จะบินหายออกไปเลยนะครับนะด้านหลังก็มีที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับเยอะกว่า Civic ตัวซีดานปกตินิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นแบบ lift back tailgate ก็จะเป็นที่เปิดแบบใหญ่ขึ้นตรงนี้ แล้วก็สามารถใส่ของเข้าไปได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นใส่item ที่สูงขึ้นได้นะครับใน Civic Type R ตัวนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อครับ ขึ้นมาภายในของเจ้า Civic Type R นะครับต้องบอกว่ามันเหมือนกันเลยนะเอาจริงถ้ามองแค่ข้างหน้าเนี่ยโอ้เหมือน Civic ธรรมดาเลยนะครับแต่พอมองเข้ามาบนเบาะอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเบาะแบบ Sport Bucket Seat เลยนะครับเป็นคล้ายๆของ Recaro นะแต่ไม่ใช่นะครับเป็นของ Honda เองหุ้มสีแดงหมดเลยนะแล้วก็บนเบาะด้านหลังเนี่ยมีโลโก้ Type R ด้านบนนะครับแล้วก็มีรู ให้สไตล์สปอร์ตเท่ๆหน่อยนะใน Type R ตัวนี้ นอกจากนั้นแล้วบนพรมอะไรต่างๆเนี่ยยังเป็นสีแดงเลยนะครับมีโลโก้ Type R เขียนนะครับด้านล่างขึ้นมาถึงเบาะเนี่ยแดงไปหมดเลยขนาด belt นะครับยังเป็นสีแดงเลยนะครับสีแดงเข้ากับรถทั้งคันเลยหนึ่งจุดนะครับที่เห็นได้ว่าคันนี้เป็น Type R นะครับก็คือตรงกลาง Center Tunnel นี่เลย ระบบเกียร์ 6 Speed Manual เป็นแบบ Short Shift ด้วยนะครับก็คือเวลาเราดึงลงมาด้านล่างเนี่ยมันค่อนข้างใกล้กันเลยนะครับเกียร์แต่ละเกียร์เนี่ยดูเปลี่ยนได้ค่อนข้างง่าย นะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่เห็นได้ก็คือตรงนี้ครับปุ่ม R+ ตรงนี้นะครับพอเวลากดลงไปนะครับมันจะให้แบบ Full Attack Mode นะครับช่วงล่างแข็งคันเร่งเร็วเสียงดังนะครับจัดมาเต็มนะครับแล้วก็เป็นระบบ traction control แบบ R+ นะครับแล้วก็หน้าปัดจะขึ้นมาเป็นสไตล์สปอร์ตเหมือนรถแข่งเลยรอบขึ้นไปถึง 7,000 เห็นกันชัดๆเลยนะครับด้านหน้าตรงกลางพวกระบบ infotainment ต่างๆก็เป็นแบบ Honda ธรรมดาปกติ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้เป็นแบบ wireless แต่หนึ่ง item ที่เพิ่มมานะครับพิเศษใน Type R ก็คือระบบ Honda Lock R ตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชันนะครับ นี่ ก็จะเห็นได้นะครับพวกระบบ ความดันน้ำมันนะครับอุณหภูมิน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมาโชว์ในนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ระบบความดันเทอร์โบเห็นได้ชัดเลยนะครับมี G meter นะให้นะครับมีระบบ อุณหภูมิอะไรต่างๆโชว์มาเต็มเลยนะครับแล้วเราก็สามารถเปิดระบบ Data Log ได้นะครับก็คือตั้งสนามนะครับแล้วก็ขับไปเลยมันจะให้คะแนนเราว่าเราขับดีขนาดไหนยังไงบ้างพวกรายละเอียดในรถก็ยังมีอีกเล็กๆน้อยๆนะครับบนนี้ก็จะเป็นลาย honeycomb ปกติของ Honda แต่ถ้ามองมาฝั่งซ้ายสุดเนี่ยจะเห็น Civic Type R แล้วก็รหัสตัวถังของรถนะครับคันนี้เป็นรหัส 04712 เป็นรถยนต์ที่เขาไม่เรียกว่าเป็น Limited Production นะครับแต่ว่าจะผลิตในเวลาที่จำกัดนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสไตล์พิเศษนะครับของ Civic Type R โดยเฉพาะนะครับเป็นแบบหนัง Alcantara ด้วยนะครับ จับแล้วรู้สึกสปอร์ตมากๆนะครับแล้วก็เป็นโลโก้ Honda สีแดงตรงกลางนี้นะครับก็ต้องบอกว่าด้านในของ Honda Civic Type R เนี่ยต้องบอกว่าจัดมาเต็มจริงๆครับทั้งเทคโนโลยีนะครับแอปพลิเคชันพิเศษแล้วก็เบาะที่ต้องบอกว่าค่อนข้างสปอร์ตครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันต่อเลยครับไป ตอนนี้เอิร์ธก็ขึ้นมาอยู่ในเจ้า Honda Civic Type R แล้วนะครับต้องบอกว่าความรู้สึกแรกนะครับก็คือว่ารถยนต์เนี่ยมันขับค่อนข้างง่ายนะถึงแม้ผมคิดว่าผมเคยขับ FK8 นะมัน ไม่รู้มันขับยากกว่าหรือเปล่านะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันก็ ถือว่าขับง่ายขึ้น อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าช่วงล่างเนี่ยมันสามารถปรับได้มากขึ้นนะทำให้การขับขี่มันอาจจะไม่ได้แบบว่า แข็งกระด้างกระด้งกระเด้งเหมือนตัวเก่าขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถามว่ามันโอเคไหมมันก็ ใช้ทุกวันอาจจะเหนื่อยแหละนะเอาจริงเพราะว่าช่วงล่างมันก็ค่อนข้างจะแข็งเลยนะครับ เน้นเอาไว้ขับเสาร์อาทิตย์มากกว่านะผมว่า Civic Type R เนี่ยโอ้โหระดับค่าตัวก็ถือว่าแรงอยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ พวกระบบการขับขี่ต่างๆเนี่ยจัดมาเต็มนะครับ Honda Civic Type R เครื่องยนต์ C10 ตัวนี้โอ้โห K10 ตัวนี้ต้องบอกว่าขับค่อนข้างสนุกเลยนะครับ เทอร์โบมาไวนะครับรอบไม่ถึง 4,000 ก็มาแล้วนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าพวงมาลัยมันก็ค่อนข้างจะเบานะ ถ้าใช้โหมดปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนขึ้นไปเป็นพวกสปอร์ตหรือว่าเป็น R+ ขึ้นมาเนี่ยพวงมาลัยมันจะไวขึ้นแล้วก็หนักขึ้นนะครับทำให้การขับขี่มันสนุกมากขึ้น และด้วยความที่รถยนต์คันนี้นะครับเป็นแบบขับเคลื่อนล้อหน้าก็ต้องบอกว่าการเข้าโค้งอะไรก็มีความสนุกในสไตล์ของ Honda Civic นะครับการเข้าโค้งอะไรต่างๆพอเวลาหักพวงมาลัยปุ๊บเนี่ยมันไปทันทีเลย นอกจากนั้นแล้วนะครับต้องบอกว่า Civic Type R เน้นความสปอร์ตเป็นหลักเลยนะครับเอาผมลองเข้าโหมด R+ ให้ดูนะดูความไวของมัน นะครับ เหยียบขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าเร็วขึ้นเลย แล้วก็อีกอย่างนึงที่รู้สึกได้คือช่วงล่างเนี่ยแข็งเลยนะครับ แบบ กระด้างเลยนะครับ แข็งใช้ได้เลยแหละ แล้วก็เสียงท่อเนี่ยดังขึ้นเนี่ยผมลองเปลี่ยน shift เกียร์ลงให้ดูนะครับ ดู ดังขึ้นเลยนะครับเปลี่ยนเกียร์หนึ่งเลยอะ ดังขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย นะครับ แต่ว่าจริงๆผมว่าคนส่วนใหญ่ก็คงจะขับโหมดธรรมดาไม่งั้นก็โหมด Individual นะครับ สามารถปรับได้ว่าอยากได้ช่วงล่างหนักแบบไหน แข็งแบบไหน นิ่มแบบไหนนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของคนขับนะครับ ที่ผมอยู่แค่โหมด Individual นะ ถ้า R+ มันจะแข็งอย่างนี้เลยนะครับ ก็เลยปรับพวงมาลัยเป็น Sport แล้วก็ช่วงล่างเป็น Comfort นะ ไม่งั้นมันจะแข็งไปหน่อยนะสำหรับถนนบ้านเรานะครับ แต่ว่าในโหมดของ Individual ก็สามารถปรับให้เสียงมันดังขึ้นได้นะครับ ก็จะได้ Type แบบ Type R จริงๆนะครับ รถสายซิ่งแบบนี้เลยนะครับ ขับค่อนข้างสนุกเลยนะครับ เหยียบคันเร่งอะไรต่างๆ รถมาทันทีเลยนะครับ ถ้าเราจะไม่ได้ขับแบบว่ารีบขนาดนั้นอ่ะ ผมว่าคันนี้ก็ขับง่ายนะ เดี๋ยวผมเข้าเกียร์สูงๆ เกียร์ 5 เลยปล่อย มันก็ไป สบายๆนะครับ อาจจะมีเสียงเข้ามามากกว่า Civic ปกติด้วยความที่แก้มยางมันหนานะครับ 265 เลยนะครับ แล้วก็มีการเอาบังลมออกไปบ้างนะครับ เพื่อให้เสียงเครื่องยนต์เข้ามาในรถมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะดังไปหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าต้องขับทุกวันจริงๆจำเป็นจริงๆเนี่ยผมว่าคันนี้เนี่ยได้เลยนะครับแต่จำเป็นจริงๆนะ4 ล้านซื้อมาแล้วมันจะต้องขับทุกวันเนี่ยผมว่าคันนี้เนี่ยดีพอสมควรอาจจะแบบว่าไม่ได้ หรูหราอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคนที่เป็นวัยรุ่นนะครับ แล้วก็อยู่กับมันได้ทุกวันเปลี่ยนเกียร์ได้ทุกวันเนี่ยผมว่าคันนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้อง tolerate กับมันหน่อยนะด้วยความที่ช่วงล่างมันแข็งแล้วก็ เสียงมันดังหน่อยนะ แต่ผมว่า ก็ถือว่าอยู่กับมันได้ทุกวันครับสำหรับ Civic Type R ครั้งนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสำหรับเจ้า Civic Type R นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ Type R ในอนาคตจะเป็นแบบไฮบริดหรืออาจจะเป็นไฟฟ้า 100%เลยเรายังไม่รู้นะครับณปัจจุบันนี้สำหรับ Civic Generation ที่ 11 ครั้งนี้นะครับ FL5 Civic Type R คันนี้ต้องบอกว่าขับสนุกมากๆนะครับ แล้วก็เน้นในการขับเคลื่อนที่ต้องบอกว่ามันไม่ได้สปอร์ตแบบ track นะครับ มันจะเน้นการสปอร์ตเหมือนขับบนถนนมากกว่านะครับ แต่จริงๆ ช่วงล่าง ปรับเกิน comfort ขึ้นไปนี่แทบจะเป็นถนน ยุโรปอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าถนนค่อนข้างเรียบ ถึงจะขับได้ในโหมดสปอร์ตหรือ sport plus ขึ้นไปสำหรับช่วงล่างครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ Civic Type R ยังมีพวก amenity ต่างๆนะครับที่ยังคงเหมือน Civic รุ่นปกติอยู่นะ ก็ไม่ได้ทำให้การใช้งานของมันทุกวันเนี่ยด้อยลงไปเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงล่างเนี่ย แข็งไปหน่อยนะ เอาจริงใช้ทุกวันในบ้านเรานะครับ แต่รวมๆแล้วผมก็ต้องบอกว่าเป็นแพ็กเกจที่มาค่อนข้างครบนะครับ เครื่องยนต์จัดเต็มเกียร์ manual 6 speed เป็นแบบ short shift นะครับ แล้วก็ระบบ safety เนี่ยมีมาให้เหมือน Civic ธรรมดาเลย ระบบ Adaptive Cruise Control ก็มีมาให้ซึ่งต้องบอกว่าทำให้คันนี้เนี่ย ถ้าจำเป็นจะต้องใช้งานทุกวันจริงๆ ก็สามารถใช้ได้ครับสำหรับ The All New Civic Type R ตัวนี้ครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ The All New Honda Civic Type R สามารถไปชมที่โชว์รูมของ Honda ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ